สวัสดีค่ะทุกคนมากินขนมของเล่นเยลลี่สีแดงกันส้ม ตะแกรงร่อนทราย ทัพพี เข็มฉีดยา ซุปเปอร์ฮีโร่ เสียม อดกินเลยสวัสดีค่ะทุกคนมากินทุกอย่างสีฟ้ากันเยลลี่ปลาวาฬสีฟ้า กัมมี่กลมๆสีฟ้า เอสกามิกาเซ่ อมยิ้มลูกฟันสีฟ้า bubble candy สีฟ้า ไอศครีม สวัสดีค่ะทุกคนมากินขนมของเล่นกันอเมริกาแซก ไข่ไดโนเสาร์ อู้ โยโย่ อู้ สวัสดีค่ะทุกคนมากินเยลลี่สีส้มกันออน อุปกรณ์ขุดทราย ขวานสองหัว เสียม อาวุธ ซุปเปอร์ฮีโร่ เข็มฉีดยา สวัสดีค่ะทุกคนมากินขนมของเล่นสีชมพูกันไผ่ลูกอม งูลูกอมรูปดาวน่ารักมากมีแหวนดอกไม้มาให้ด้วย คาถาพิเศษรูปดาวโอมจงเป็นนางฟ้าปิ้ง วู้ ปิ้วรถขนทราย อมยิ้มไฟฉายบาร์บี้ฟิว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  รสองุ่นน่ากินมาก สวัสดีค่ะทุกคนมากินทุกอย่างแพนด้ากันขนมปังช็อกโกแลตแพนด้านี่เลย มัสเมลโล่แพนด้าหูน้องน่ารักมากเลยเสร็จแน่เจ้าหมีแพนด้าตัวนี้ ไอศครีมหมีแพนด้า สวัสดีค่ะทุกคนมากินไอศครีมรูปสัตว์กันไอศครีมหมีแพนด้า ไอศครีมผีเสื้อ ไอศครีมหมีพู สวัสดีค่ะทุกคนมากินตามอิโมจิมัสเมลโล่น้องเป็ดกัน
You can get some.
ทุกคนพี่จะทำน้องปลาทองเราอยู่ในน้ำแบบนี้มาดูกันนะคะว่าพี่ใส่อะไรลงไปบ้างอันดับแรกพี่จะเอาเอสสีฟ้ามาทำเป็นน้ำก็จะเอา gummy bubble มาตกแต่งเป็นหินนี่เลยใส่ลงไปให้หมดนี่เลยปล่อยปลาลงน้ำน้องปลาตัวเดียวคงเหงาแย่เลยสงสัยต้องหาปลามาปล่อยเพิ่มนี่เลยปล่อยเพิ่มอีก2ตัวได้เวลากินแล้ว วูปลาทอง